รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
เรื่องตีนกาเรื่องฝ้าเรื่องสิวอะค่ะ
ก็คงจะเรื่องแดด
เรื่องแดด
อ่าค่ะกระฝ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะถ้าถ้าอายุมากขึ้น
ริ้วรอย เรื่องสิวค่ะ
เรื่องผิวหน้าแห้งค่ะ กลัวรอยตีนกาไหมกลัวหน้าย่น เอ่ออาจจะกลัวเรื่องแดดกลัวหน้าดำหน้าคล้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาของ Dr.smith แล้วนะครับถ้าพูดถึงปัญหาเรื่องสุขภาพที่สาวๆวัยใกล้เลขสามกังวลมากที่สุดคงหนีไม่พ้นปัญหาริ้วรอยและก็ผิวพรรณต่างๆนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสาวๆเนี่ยนะครับเขาจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการออกกำลังกายการทำจิตใจให้ผ่อนคลายไม่เครียดรวมไปถึงการอัปเดตนวัตกรรมความงามใหม่ๆที่ออกมาอยู่เสมอด้วยล่ะครับวันนี้เรามาอัปเดตนวัตกรรมความงามและก็เทคโนโลยีต่างๆที่น่าสนใจใน Dr.smith กันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามสาระความรู้ดีๆนะครับเราไปทำความรู้จักกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้กันดีกว่านะครับเธอคนนี้นะครับมีดีกรีระดับอาจารย์มหาวิทยาลัยเลยทีเดียวแต่หน้าเนี่ยนะครับโหยังน่ารักเด็กอยู่เสมอเลยล่ะครับถึงแม้อายุเธอจะใกล้เลขสามแล้วนะครับเราไปล้วงความลับหน้าเด็กของเธอกันดีกว่านะครับวันนี้ครับ นี่แหละครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับน้องเบเบ้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรียกน้องเบเบ้ไม่ได้แล้วเนาะต้องเรียกอาจารย์เบเบ้แล้วนะครับ <laughs> คุณผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าน้องเบเบ้เนี่ยนะครับตอนนี้เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแล้วนะครับเห็นหน้าเด็กๆแบบนี้นะครับสอนอยู่ที่ไหนวิชาอะไรครับ
โอ้ ย สอนอยู่เอแบค ค่ะ เป็นวิชา Principles of Marketing เป็นการตลาดพื้นฐาน
อ๋อ การตลาดพื้นฐานนะครับ
สอนเด็กๆปีหนึ่งปีสอง
อืมเบเบ้จบการตลาดมาเหรอครับ
เอ่อจบบริหารค่ะ แต่ก็มีภาควิชาการตลาดอยู่ในนั้นหนึ่งในนั้นด้วย
อืม อ๋อ ครับหน้าเด็กแบบนี้นะครับโดนนิสิตนักศึกษาเขาแซวบ้างไหมครับเนี่ย
ไม่มีเด็กค่อนข้างตั้งใจตั้งใจมากจนเราต้องตั้งใจสอน
เหรอตั้งใจเรียนใช่ไหม โอเค ดูเป็นครูที่เยี่ยมเหมือนกันนะเนี่ยหรือเปล่า
นิดนึงเวลาที่เราอยู่ในห้องเลคเชอร์ที่มีเด็กเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็จะ
นิดนึง อืม
นิ่งๆหน่อย แต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
ออกนอกคลาสปุ๊บก็จะกันเองค่ะ
ครับดูสดใสแบบนี้นะครับต้องถามแล้วล่ะไม่ถามไม่ได้เลยเบเบ้มีเคล็ดลับในการดูแลเรื่องความสวยความงามให้อ่อนเยาว์อยู่เสมออย่างนี้ไงบ้างครับ
เคล็ดลับก็หลักๆก็ดูแลผิวหน้านะคะเพราะว่าบางทีต้องแต่งหน้าเยอะอะไรเงี้ยก็จะมี
อืม ครับ
มีสิวมีผดขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ออกออกกำลังกายเป็นคนชอบออกกำลังกายแล้วก็พวกทานอาหารนี่ก็เลือกทานเหมือนกัน
อืม เนาะ เออ ครับแต่ยังไงก็ตามนะสาวๆเนี่ยก็ต้องมีข้อสงสัยแหละในเรื่องการแบบกังวลเรื่องความงงความงามอย่างเงี้ยเบเบ้มีบ้างไหมครับ
อืม ก็ตามวัยพี่โอ๊ค
โอ้โหพูดซะแบบ
คือแบบ
เหมือนกับวัยเยอะมากนะยังเด็กอยู่เลย
ไม่ตอนตอนที่แบบว่ายี่สิบต้นๆเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเลยแต่พอตอนนี้คือแบบเริ่มเริ่มจะสามสิบค่ะคือยี่สิบปลายๆก็จะเริ่มมีริ้วรอย
เป็นยังไงบ้าง อืม อืม อันที่จริงนะครับการที่หน้าเราเนี่ยนะเปลี่ยนไปตามวัยนี่เป็นเรื่องปกติธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
เพราะว่าหน้าคนเรานะน้องเบเบ้ต่อให้เราไม่ทำอะไรเลย
อืม
นะครับอยู่เฉยๆไม่แสดงอารมณ์ไม่อะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ความเปลี่ยนแปลงของผิวมันเกิดขึ้นตามวัยอยู่แล้วนะครับ เชื่อไหมครับว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะมันไม่ใช่แค่ชั้นผิวชั้นบนอย่างเดียวจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันลงลึกไปถึงชั้นกระดูกเลยนะครับ
ค่ะ หืม
อืมคือกระดูกคนเราเนี่ยก็เปลี่ยนนะครับเมื่ออายุมากขึ้น
กระดูก
พออายุเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ สังเกตดูว่าโหนกแก้มนะครับคางนะครับมันจะยุบลงไป ก็จะมีความหย่อนคล้อยเกิดขึ้นใช่ไหมเพราะว่าตรงเนี้ยมันยุบแบนลงไปผิวหนังก็เลยหย่อนลงมานั่นเองครับ
อ๋อ หนูเห็นบางคนเขาชอบแบบไปโบท็อกซ์ฟิลเลอร์อะไรที่ทำให้แบบหน้าเราดูเด็กลงนี่คือมันช่วยได้จริงๆเหรอคะ
อืม ครับ เอาละแหมถ้าเกิดเข้าถึงเรื่องนวัตกรรมแบบนี้นะครับ
<laughs>
เดี๋ยวเชิญที่ห้องตรวจพี่โอ๊คเลยดีกว่านะครับ
อืม
ไปดูรูปพร้อมๆอธิบายกันไปเลยว่า
ได้ค่ะ
แต่ละนวัตกรรมเนี่ยมันไปออกฤทธิ์ที่ผิวหนังชั้นไหนบ้างนะครับ เราจะได้เข้าใจกันอย่างถูกต้องเลยนะครับ ตามผมมาเลยครับ ในน้องเบเบ้นะถามเรื่องเกี่ยวกับฟิลเลอร์แล้วก็โบท็อกซ์ขึ้นมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยถ้าจะเข้าถึงประเด็นเรื่องนี้ต้องเข้าใจในเรื่องใบหน้าของเราก่อนเลยล่ะ เริ่มจาก botulinum toxin หรือว่าเรียกสั้นๆว่าโบท็อกซ์ก่อนละกันจริงๆโบท็อกซ์มันเป็นชื่อยี่ห้อนะ
อืม
มันมีอีกหลากหลายยี่ห้อเลยทีเดียวนะครับ เราเรียกคำรวมๆว่า botulinum toxin ละกัน จริงๆตัวนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นสารที่ใช้ในการคลายกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับ ในใบหน้าของคนเรามีกล้ามเนื้ออยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ น้องเบเบ้สังเกตดูนะครับ ก็จะเห็นว่าคนเราเนี่ยมีกล้ามเนื้ออยู่หลากหลายส่วนด้วยกันนะครับ ถ้าเราใช้กล้ามเนื้อตรงไหนมากเกินไป ริ้วรอยตรงนั้นก็จะเกิดขึ้นเยอะนะครับ จะเห็นว่ากล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าเนี่ยนะครับมีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ ที่ยึดติดนะครับมาจากบริเวณกรามเนี่ยลงไปถึงคอเลยนะครับ บริเวณแผ่นนี้นะครับเราเรียกว่ากล้ามเนื้อพลาทิสมาซึ่งหากว่ามันทำงานมากเกินไปเนี่ยมันก็จะดึงนะครับทำให้แก้มของเราเนี่ยดูหย่อนคล้อยมากขึ้นได้ด้วย
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องการปรับรูปหน้านะครับหรือว่าการแก้ไขปัญหาหย่อนคล้อยเนี่ยไอ botulinum toxin ก็มีผลเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันนะคือเราอาจจะบล็อกกล้ามเนื้อส่วนนี้นะครับให้ทำงานน้อยลงให้มันดึงน้อยลงนั่นเอง
อืม
อีกตัวหนึ่งที่คนสนใจมากเลยตอนนี้ก็คือพวกฟิลเลอร์
อืม
นะครับฟิลเลอร์เนี่ยนะครับโดยมากบริเวณที่เราเติมเนี่ยก็คือบริเวณที่มันเป็นร่องนะครับเกิดได้ทั้งจากความหย่อนคล้อยของตัวผิวหนังเองนะครับหรือว่าอย่างที่พี่โอบอกไปว่าพอเราอายุมากขึ้นกระดูกมันยุบใช่ไหมครับหรือคางมันยุบลงไป
ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดอาการที่มันเหมือนหน้ามันตกออกมาได้นะครับแล้วก็จะเห็นว่าคนเราก็จะเติมฟิลเลอร์หลายจุดด้วยกันนะครับยอดนิยมเลยที่เติมกันบ่อยมากก็คือบริเวณนี้ ร่องแก้มนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นร่องลึกโบลงไปนะครับอีกบริเวณหนึ่งที่เดี๋ยวนี้ก็เป็นที่นิยมมากสาวๆเนี่ยจะชอบเติมกันตรงนี้มากเลยก็คือบริเวณหน้าส่วนกลางนั่นเองหรือเดี๋ยวนี้เทรนด์เนาะตั้งแต่แองเจลิน่าโจลีดังขึ้นมาเนี่ยนะครับ <laughs> ก็จะมีคนเติมปากมากขึ้นด้วย
อืมอยากปากอวบอิ่ม
ก็จะทำให้ดูดีขึ้นนะครับรวมไปถึงบางเทคนิคก็จะใช้การฉีดเข้าไปในบริเวณนี้
ค่ะ
นะครับเป็นการเติมฟิลเลอร์เข้าไปในบริเวณชั้นผิวที่ค่อนข้างลึกนิดหนึ่งเพื่อเป็นการยกกระชับหน้าขึ้นไปก็ได้เช่นเดียวกัน โดยรวมฟิลเลอร์เนี่ยมันก็จะเป็นพวกการปรับรูปหน้าแล้วก็เติมในส่วนที่ขาดมากกว่านะครับ
ค่ะ แล้วนอกจากโบท็อกซ์กับฟิลเลอร์ยังมีเทคโนโลยีอะไรอื่นๆที่ช่วยในเรื่องของการยกกระชับหน้าอีกไหมคะพี่โอ๊ค
โอ้โหอันนี้มีเพียบเลยนะครับต้องถือเลยว่าเรื่องของการยกกระชับหน้าเนี่ยนะเป็นข้ออย่างแรกเลยล่ะที่สาวๆเนี่ยอยากทำใช่ไหมครับเพราะฟังดูแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบมันน่าทำมากเลยใช่ไหมนะค่รับเราต้องมาเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของผิวของเราก่อนนะครับ
ใช ค่ะ
ผิวของเราเนี่ยนะครับจริงๆมันแบ่งออกเป็นชั้นต่างๆแบบนี้นะครับได้แก่ชั้นหนังกำพร้านะครับชั้นหนังแท้นะครับอันนี้คือชั้นหนังแท้ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีไขมันอยู่ใต้ผิวนะครับแล้วก็มีชั้นเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อแล้วก็ชั้นกล้ามเนื้อนะครับการออกฤทธิ์ของการรักษาเนี่ยมีการแตกต่างกันอยู่นะครับกลุ่มแรกเลยตื้นที่สุดก็คือบริเวณชั้นหนังแท้คือได้แค่นี้
ค่ะ อ๋อ
นะครับเช่นพวกเลเซอร์กระชับผิวต่างๆก็จะทำให้ผิวช่วงบนเนี่ยตึงขึ้นนะครับถามว่ากระชับผิวได้จริงไหมได้นะครับคือเป็นการกระตุ้นให้คอลลาเจนเนี่ยเกิดการสร้างมากขึ้นคุณภาพผิวก็จะเรียบเนียนขึ้นแล้วก็ยกกระชับได้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ก็คือแค่แบบผิวด้านนอกให้มันดูตึงขึ้น
นะครับ ผิวๆใช่ นะครับอาจจะทำให้มันดูแบบเหมือนคุณภาพผิวดีขึ้นกระชับมากขึ้นแต่ถามว่าถึงขั้นเปลี่ยนรูปหน้าได้ไหมในกลุ่มนี้อาจจะไม่ได้ถึงขั้นนั้นมาที่กลุ่มที่สองนะครับเบเบ้เคยได้ยินพวก
ค่ะ
Thermage ไหมครับ
เคย
อ่านะครับ Thermage จริงก็เป็นชื่อยี่ห้อนะครับเป็นเครื่องในกลุ่มพวกคลื่นวิทยุนะครับคลื่นวิทยุเนี่ยจะมีหลายตระกูลด้วยกันมีตั้งแต่คลื่นวิทยุหนึ่งขั้วสองขั้วสามขั้วสี่ขั้วหลายขั้วนะครับเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
Thermage ก็จะเป็นประเภทหนึ่งขั้วนะครับจะใช้หัวเนี่ยนะครับปล่อยคลื่นวิทยุลงไปนะครับเพื่อเกิดพลังงานแล้วก็ความร้อนในบริเวณผิวหนังชั้นหนังแท้นะครับรวมไปถึงบริเวณชั้นที่เป็นไขมันด้วยนะครับผลที่ได้ก็คือนะครับนึกพออุณหภูมิมากขึ้นเนี่ยผิวก็จะเกิดการหดตัวเข้าไปอ่าเราก็ใช้หลักการนี้แหละนะครับนำมาใช้กับหลักการของพวกคลื่นวิทยุนั่นเองทำให้เกิดพลังงานสูงเซลล์ไขมันมีการตายตัวไปนะครับแล้วก็มีการหดตัวนะครับของชั้นผิวหนังชั้นหนังแท้ด้วยนะครับอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มที่ใช้คลื่นเสียงในผิวของคนเราเนี่ยนะครับจะยกหรือไม่ยกเนี่ยในชั้นผิวหนังก่อนที่จะถึงชั้นกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะมีชั้นเยื่อหุ้มกล้ามเนื้ออยู่นะครับที่เราเรียกกันในภาษาแพทย์ว่า
ค่ะ อืม
สแมส การใช้พวกคลื่นเสียงเนี่ยนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับการออกฤทธิ์บริเวณ สแมส นี่แหละนะครับก็คือไอ้พวกเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อขาวๆเนี่ยนะครับมันหดเกร็งขึ้นไปก็จะเหมือนกับการยกเอาหน้าเราขึ้นไปอย่างนี้
ก็เหมือนเราแรปตัว
แรปขึ้นไปใช่ทำให้ทำให้เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อมันยกขึ้นไปนั่นเองนะครับ
กล้ามเนื้อไปด้วย ล่าสุดค่ะพี่โอ๊คได้ยินชื่อ Sigma Lift นี่คืออะไรเป็นเทคโนโลยีอะไรคะต่างกันยังไง
อืม ครับจริงๆแล้วตัว Sigma Lift ก็ยังอยู่ในกลุ่มของคลื่นเสียงความถี่สูงเช่นเดียวกันนะครับเป็นกลุ่ม
ค่ะ
HIFU นี่แหละหรือว่า High Intensity Focus Ultrasound นะครับก็เป็นจริงๆแล้วนะครับ
ค่ะ
Sigma Lift เนี่ยก็เป็นเครื่องในกลุ่มของคลื่นเสียงความถี่สูงเช่นเดียวกันนะครับแต่ข้อที่พัฒนาเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเป็นคลื่นเสียงความถี่สูงที่มีความถี่เนี่ยในการแบ่งช่วงคลื่นออกมาเยอะนะครับทำให้คลื่นเสียงที่ออกมาเนี่ยนะครับมีความถี่มากคือประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพัน ครั้งต่อวินาทีนะครับซึ่งจะรวดเร็วมากก่อนที่เส้นประสาทเราจะรับความรู้สึกได้สิ่งที่ตามมาก็คือความรู้สึกเจ็บปวดจะน้อยลงกว่าตระกูลก่อนๆนะครับแล้วก็การทำเนี่ยนะครับไม่มีแผล
อืม อืม
นะครับไม่มีอาการหลังการทำนะครับทำให้คนไข้ที่มาทำเนี่ยก็สามารถที่จะแต่งหน้าแล้วก็ออกไปได้เลย
ค่ะ แล้ว Sigma Lift ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะพี่โอ
ครับผมจริงๆกลุ่มในเครื่องพวกคลื่นเสียงความถี่สูงทั้งหมดเนี่ยนะครับเราจะมุ่งเน้นไปที่การยกกระชับผิวหน้านะครับเพราะว่าการออกฤทธิ์เนี่ยเราจะมุ่งเน้นไปที่ชั้นเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อทำให้เกิดการหดตัวนะครับรูปหน้าก็จะได้รูปมากขึ้นนะครับเราก็จะเห็นโครงหน้าที่ชัดเจนขึ้นเป็นไงครับเบเบ้ฟังดูแล้วน่าสนใจไหมครับ
ค่ะ ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ
ต้องถามแล้วล่ะว่าอยากทดลองทำดูหรือเปล่า
แน่นอน <laughs> ค่ะ
<laughs> ไหนๆวันนี้มาถึงที่แล้วนะครับเดี๋ยวพี่โอ๊คพาไปทำเลยละกันตัว Sigma Lift อันนี้นะนะครับจะได้รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับและผลเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามกันช่วงหน้านะครับเดี๋ยวพาน้องเบเบ้ไปทำยกกระชับหน้าก่อนเลยละกันนะครับ
ได้เลยค่ะ